สิบนิ้วพนม ก้มลงตากธูปเทียนทอง ย่อมือขึ้นทั้งสอง กราบบูชาศรัทธาแฟนฟัง ลูกมาลำต่างบ้าน ให้แฟนสงสาร เมตตาปราณี ฝาก
สวัสดีครับพี่น้อง
ก็เลยถามว่าต้องเอาปลาลงท่าใดนี่ หรือให้น้ำเดือดกว่านี้
หลังจากแล้วงานเฮาก็
เทลงเลย ผักบึ้มเลย
ลูกวุ้นเส้นใส่พร้อมได้บ่
มันก็เมนู
ที่หลังวุ้นเส้น
เว้าแบบว่าบรรยายให้น่าสนใจกว่านี้ได้บ่
บ่ได้เด้
สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องโอพรชัยแชนแนลครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาพบมาพ้อ มื้อนี้เฮาก็เสร็จงานอยู่ที่ทางในเมืองแล้วครับ งานลอยกระทงมื้อนี้เป็นประเพณีประจำปีครับ มื้อนี้ก็เลยมากินแจ่วฮ้อนอยู่ที่ตลาดริมโขงของหนองคายนะครับ ตอนนี้บรรยากาศดีมากเลย มาหาคนครับ จังซี่แม่
เออ เขาบอกต่อซะ เขาต่อไปเรื่อยๆ บ่ทันแล้ว เออ เออ แล้ว เออ
แจ่วฮ้อนปลา
เขาเรียกปลาจุ่ม ปลาจุ่ม ปลาจุ่ม เออ
แจ่วฮ้อนปลา
แจ่วฮ้อนปลามันนี่แม่ โซ่แน่ โซ่แน่
ผมกะ พอดีผมกะได้เบาะเสริมนะครับเนาะ
โอ้ สำหรับคนขาสั่น
เบาะเสริม เบาะเสริม
นี่
เบาะเสริม เบาะเสริม มันบ่หอดเนาะ มันนั่นบ่หอดเนาะ มันบ่หอด มันบ่หอด ได้ต้องใส่เบาะเสริม
ทีมงานผักเศร้ามาทั้งหน่วยหนึ่งหน่วยสองครับ บ่รับงานครับมื้อนี้ บ่มีงานนำเพิ่นครับ เคียงน้อยครับ มันก็มีน้ำซ่าจักหน่อยครับพี่น้อง นี่
ของบ่ไปเนาะ
ติดห้วย ริมคลองครับ
เขาเป็นแบบไหนเขาก็เป็นแบบนั้นแหละ ต้อง แม่น
เขาบ่ได้ไปเสแสร้งอิหยังมากมาย
เขาเฮ็ดงานเขาก็เฮ็ด เขากินเขาก็กิน
แล้วก็ที่สำคัญพี่น้องพุ่น อาวุธสงครามเขาพกมานำครับ
อาวุธสงคราม
นี่ครับ มีเคยระเบิดขวด
ตกไปแล้วลำหนึ่งบอกเพิ่นนะ
แต่ว่าเพิ่นปล่อยไปผู้ละดวงแล้วครับ แต่ว่าผมไม่ปล่อยดวงหนึ่งละไหมมัน เสียวอยู่นี่บ่กล้าปล่อยอีก <laughs> ริมโขงครับ พอดีพาหัวหน้าน้องเพิ่นจะมา ลอยน้ำข้ามโขงอยู่บ่ ลอยบ่
อะไร
ลอยน้ำข้ามของ
โอ้ไม่ได้ครึ่งทาง
ไปได้3 เมตรแรง
ขาดแล้ว
ซิมให้เพิ่นนะซิมเพิ่น
พี่น้องครับ
สุกเลย
บรรยากาศดีแห้งริมโขงเพราะว่ามันอยู่ในช่วง ปลายฝนต้นหนาว กับเบิดฝนแล้วล่ะครับแล้วก็หนาวกำลังหนาวเลยครับบรรยากาศดีดีดีครับริมโขงหนองคายก็ดีพี่น้องมาเดี๋ยวสิไปเชียงคานยังมือ หามือดีๆก่อน
ไปด้วย
แต่ว่านั่งรถบัสเหมือน
เอาจิรพันธ์คือบ่มีเมตะคู ตะคูอีกแล้วอ๋อเอาให้ก่อนอ่ะ ใส่เมตะคูจุ่มๆนะจุ่มๆโชว์เนี่ยเออกินโชว์พี่น้องคนนี้เออ จะเปิดช่องกินในห้อง
เมตาคีบ
ไม่ได้คีบไม่ได้ครัว
เกือบรอบดึก
เมตะเขียบ
เมตะโพด สุกแล้วบ่
บอกเขาบ่สุกปานใดดอก
มันบ่ฮ้อน
มันท้อง
ของบ่สันทัดปานใดวะ
เทิมตอนหนาธรรมดาบางกว่านี้หน่อยนึงสุกไง
เดี๋ยวให้มันสุกก่อน
มันสุกกันจังไงก็ได้
สุดน้ำ
สดน้ำมาก่อน
โอ้ฮ้อน
ก็ดึกว่ามันเสียบ
บ่สะใจ
ไม่บวงบ่ครับ โอ้มันไปแล้วโอ้ บันห้องคือบอยขึ้นมันเลยวะ มีมันสูงพุ่นนะ
ของเฮาบ่ขึ้นดิ
เออใหม่ไหม เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอท่าสองก้อนเราจะรู้สึกเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวจัด ใช่โสดครับ
คันว่าตายก็สิตายโดนมุนเลย
มีแต่หนุ่มโสดครับ ผมแหงโสดก็มูอีก
ผมกับโสดขึ้นกันครับ
นี่
ปีนี้ลอยกระทง ปีนี้ลอยกระทงคนเดียวเหงาจัง เขาบอกว่าความรักก็เหมือนการทำกระทง ต่อให้ทำดีและทำสวยแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องปล่อยอยู่ดี
นี่ หลงทางบอกกระทง
สิลงไปใส่ละ สดตะหนามมือนังมันเอาปลามา เอาตะหนามสุกมากเลย สร้างอีกไหมเราสร้างยังอีกบ่
ต้องทำอะไร ได้ยังไงบุผมเหลือยังบุ
อีกเนี่ย
แซ่บอยู่ บักม่วงกับบักทั่วได้ยังไงมาไล่บ่ มาไล่หน้าเวทีครับ ของโอ้คักคักคัก นี่บักทั่วแซ่บๆครับ
พี่น้องฟังเล่าหลายหลายครับ คนเล่าวพี่น้องฟังเล่าวเครื่องหนึ่งอยู่หน้าหัน
ได้ทิปจักแสนหมื่น
หลายๆแสนเลยแหละ
บ่
เพีย มิตรแบ่งละหมื่น
เหมือนจิ๊บ
หมื่นจิ๊บ
เดี๋ยวพอดีเดี๋ยวพาไปหากินข้าวจี้บ่
ก็บ่ฮู้ละเนาะวันใดก็ได้ละเนาะ
ฮะ
ข้าวจี้ข้าวเปียก
เออข้าวเปียกข้าวเปียกก็คือก๋วยจั๊บ
ข้าวเปียก
ข้าวเปียกเส้น
ข้าวเปียกเส้น มาหนองคาย
เอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อเด้อมัน
เฮ็ดคลิปเดี๋ยวจะเฮ็ดมื้อนี้เฮ็ดคลิปไปเที่ยวหนองคายครับในสไตล์จิรพันธ์
มาทางนี้เราต้องไปกินสุกี้ ลาว
สุกี้ลาวแล้วมันเมา เฮ็ดจังไดก็ได้เด้อว่าแต่มันอย่าให้มันใหม่คือของเฮา
มันบ่ใหม่อยู่แล้วล่ะ
แล้วเฮามันเป็นแต่สองดวงแม่มันเป็นอีหยังเลย
ก็มีบุญวาสนา
อธิษฐานไปอธิษฐานแน่อธิษฐานแน่
อธิษฐานเนี่ย
ปีนี้บ่เอาหลายงานหลายดอกว่า50งาน น่ารักแท้ น่ารักคือผู้ไปเลยวะ บ่ทันมีครูให้มีครูเด้อ ผู้ใดก็ได้ เอ้ย อุปปุ่งแล้วมันใหญ่ไหม
งามบักคัก
พูดนะ มันเห็นมันทีไรเรื่องของเฮานี่ล่ะ
งามบักคักเอาของเจ้าใหม่สองอันเหรอ ดูละ
มันเป็นสูตรบ่ครับนี่แบบ
ถ้าเฮาหงายหน้าขึ้นไฟมันก็สิขึ้นเทิง
เออมันจะบ่ใหม่
มันนี่ย่อยลง
เออ
ๆมันก็บ่ใหม่ ถ้าเฮางุมหน้าลง ไฟมันก็สิขึ้น
นี่นะ
ไฟมันก็สิขึ้นเทิงๆมันก็สิไหม้
ขามไปปุ่นละขามไปหา ขามนะ
ขึ้นมาด้วย เดี๋ยว อันนี้เขาเรียกตัวอะไรทุยทุยเออตัวยังนี่ Angry Bird อันนี้ Angry Bird Angry Bird ครับ Angry Bird
ของเฮาหนางยากก็สิละไหม เวียดนามยาก
ยอดผมเหรอ ยอดผมเหรอ
ผลงานครับผลงานผมหนึ่งสองเดือน เอาละครับ ขอยังไปปีนี้ขอยังก่อน
ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ที่สำคัญก็คือขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแหละเอาสุขภาพไปก่อน กับเงินกับทอง สุขภาพก็ดี
ข้ามคลองวะ ข้ามคลองวะ โอ้ มันไปทางไหนน้อนี่
โอ้ เด้อ ข้ามไปฝั่งลาวพุ้นเด้อ
ผู้เพิ่นสิขึ้นเฮ็ดได้ก็ขึ้นเนาะ
ขึ้นทุกอัน สามสี่อันแล้วขึ้น
บัดผู้เพิ่นเฮ็ดยังบ่ขึ้นนี่ตินั่นน่ะ โอ้ พี่น้อง เหลือแต่ซาก
โอ้ อันนั้นเอาเดียวพุ้นน่ะ เอาเดียวไปพุ้นน่ะ
โอ้ อากาศดีว่ะ ครับผมครับ ห้าคนครับ โสดหมดเลย โอ้ มีโอเกะร้องครับ โอ้ บรรยากาศดีมากครับ เอาหน้าพามากินข้าวครับเนาะ โอ้ แซ่บๆ แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บ
ก็บ่นี่แต่ละมื้อ
นำเสนอเนี่ย นำเสนอเนี่ยแบบ
มื้อนี้เฮาอยู่ที่หนองคาย สุดเขตประเทศไทย อยู่ที่ร้านเฮือนหาดคำ ติดริมโขงครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง กะมากินข้าวครับ ที่ว่าเป็นข้าวคาบที่แบบพิเศษที่สุด เพราะว่าปกติแล้วผมบ่กินข้าวยามเว็น ผมกินแต่ยามคืน <laughs> เป็นข้าวที่คาบพิเศษที่สุด แบบแค่กินตาขึ้นมากิน แบบมากินข้าวนะครับ เมนูก็ประมาณนี้นะครับ
กำลังว่างครับ
มื้อนี้ก็สิไปคือเก่าเลยพี่น้อง พุ้นละ แถวๆ บึงกาฬพุ้นละ ไปอีก ไปเรื่อย
ๆ เดี๋ยวหาบทเองเลยเนี่ย
ไปเรื่อยๆ เลย
ฝากนะครับ ผักซาวครับ หน่วยที่ 2 ครับ ซุปเปอร์มินิจิ๊บจิ๊บเว้ย อันนี้หน่วยใหญ่ครับ แต่ว่าหน่วยใหญ่เพิ่นนี่ไปนครนายก ฮันนีมูน
นี่